I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got
ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel คนเดิมกลับมาแล้ว ตะวันฉายเชื่อมั่นเมืองไทยคว้าชัยกู้ศรัทธาศึก ONE 159 ซ้ายดาราตะวันฉาย พี.เค.แสนชัยมวยไทยยิม เชื่อมั่นว่าขุนศอกผีดิบ เมืองไทย พี.เค.แสนชัยมวยไทยยิม คนเดิมกลับมาแล้ว และจะสามารถคว้าชัยเหนือ วลาดิเมียร์ คุซมิน ได้แน่นอน ในศึก ONE 159 ไรเนียร์ vs วิตาลี ซึ่งจะถ่ายทอดสดในวันศุกร์ที่ 22 กรกฎาคมนี้ เมืองไทยต้องพบกับความพ่ายแพ้อย่างน่าช้ำใจกับไฟต์คัมแบ็กในรอบ 2 ปี เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา หลังเป็นฝ่ายพลาดท่าให้กับเรียมแฮร์ริสันกำปั้นจอมเก๋าจากอังกฤษไปแบบพลิกล็อกในยกแรก ทั้งที่กุมความได้เปรียบด้วยการขึ้นนำไปก่อนถึง 2 นับ แต่หลังจากสลัดความผิดหวังทิ้งไป เจ้าของฉายาขุนศอกผีดิบก็กลับมามุ่งมั่นฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องกว่า 3 เดือนภายใต้การดูแลของเทรนเนอร์หวังสมหวังมาทอง เทรนเนอร์คู่ใจพร้อมตั้งเป้ากลับมากู้ชื่อให้ได้อีกครั้งในศึกต่อไป รวมถึงล่าสุดตะวันฉายในฐานะรุ่นน้องร่วมค่ายที่มีโอกาสได้ลงนวมซ้อม และเห็นพัฒนาการของเมืองไทยอย่างใกล้ชิด ก็แสดงความมั่นใจว่าขุนศอกผีดิบจากบุรีรัมย์กลับมาอยู่ในฟอร์มเก่งของตัวเองอีกครั้งแล้ว และน่าจะเอาชนะคู่ชกจากรัสเซียได้อย่างแน่นอนในไฟท์ที่จะถึงนี้ ตั้งแต่รู้จักกันมาหลายปีในไฟต์นี้เมืองไทยดูตั้งใจซ้อมเป็นอย่างมากครับ ผมก็คิดว่าพี่เขาจะกลับมาทำฟอร์มได้ดีอีกครั้ง เพราะเขามีหัวใจที่สู้ไม่ถอยและสภาพร่างกายที่ทนทาน โดยส่วนตัวผมชอบที่เขาเป็นคนใจใหญ่ ก็เชื่อว่าไฟต์นี้จะเก็บชัยชนะมาได้ครับ จุดเด่นพี่เขาที่ชัดเจนเลยคือความแข็งแรงอดทน และมีศอกที่อันตรายมากครับ ถ้าคู่ต่อสู้เผลออาจโดนเขาฟันศอกร่วงคาเวทีได้เลย ส่วนที่จุดที่ต้องแก้ไขก็อาจจะมีเรื่องของการบล็อกหมัด และการป้องกันตัวเท่านั้น ส่วนที่เหลือผมคิดว่าเขา perfect แล้วครับ แฟนๆ สามารถติดตามรับชมการถ่ายทอดสดศึก ONE 159 ไรเนีย vs วิตารีในวันศุกร์ที่ 22 กรกฎาคม 65 ผ่านทาง Watch 1fc.com แอปมือถือ One Super App YouTube One Championship AIS Play เฉพาะลูกค้า AIS เริ่มคู่แรกเวลา 17 นาฬิกา และทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 เวลา 21 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไป